สวัสดีครับ Hobby Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นรูบิกนะครับ สำหรับคนที่ยังทำไม่ได้นะครับ ให้ครบ 6 สี 6 ด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนทำเร็วด้วย นะครับ เป็นแค่คนที่ พอรู้วิธีนะครับ ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยก็คือ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ารูบิก 3x3 มันจะแบ่งเป็น ชั้นล่าง นะครับ ชั้น 1 ชั้นกลางชั้นบนนะครับ อันนี้ผมจะขอเรียกว่าแกนสีนะครับ แกนสีก็จะเป็นแกนสีขาว แกนสีแดง แกนสีเขียว แกนสีส้ม แกนสีเหลือง แกนสีน้ำเงินนะครับ ส่วน เดี๋ยวเราจะใช้ด้านหน้าคืออย่างนี้นะครับ จะเรียกว่าด้านหน้า นะครับ ด้านหลังก็คืออย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เรียกด้านหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลย ก่อนอื่นต้องทำให้มัน คละสีก่อนนะครับ ทำให้มันมั่วก่อน โอเค อันนี้ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เริ่มเลยก็คือเราต้องเอา หันหาสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วไปเอาชิ้นสีขาวมาล้อมสีเหลืองนะครับ ชิ้นสีขาวนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็หามาให้ครบ นะครับ เอาไปล้อมสีเหลืองให้ได้ แบบนี้นะครับ ขาวล้อมสีเหลืองแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาชิ้นสีขาวเนี่ย พลิกกลับไปล้อม สีขาวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ แต่มีเงื่อนไขนิดนึงคือ ให้สังเกตนะครับ ชิ้นสีขาว ติดกับชิ้นสีไหน นะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ สีขาวนี้ติดกับสีส้ม เราต้องหันสีส้มให้ไปอยู่ในหน้าเดียวกับแกนสีส้มนะครับ แบบนี้นะครับ สีขาวติดกับสีส้ม อยู่ตรงกับแกนสีส้มนะครับ แล้วพลิกกลับขึ้นไป แบบนี้นะครับทำเหมือนกันกับทุกอันนะครับ อันนี้สีขาวอยู่กับ ชิ้นสีน้ำเงิน เราก็ต้องหมุนให้แกนสีน้ำเงินมาตรงกัน แบบนี้นะครับ แล้วก็พลิกขึ้นไป เห็นไหมครับ โอเค ต่อไปดูชิ้นต่อไป ขาว ติดกับสีแดงนะครับหมุนสีแดงให้ไปตรงกับแกนสีแดง แบบนี้นะครับ แล้วก็พลิกขึ้นไป โอเคแล้วก็กลับมาดูนะครับ สีเขียวอันนี้สีเขียวตรงกับแกนสีเขียวพอดีนะครับ ก็พลิกขึ้นไป แบบนี้นะครับก็จะได้เป็นขาวล้อมขาว นะครับต่อไปเราจะทำการเก็บขาวที่เหลือ นะครับก็ให้ดูนะครับพลิกขาวลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ดูว่าชิ้นสีขาวอยู่ไหนบ้างนะครับอันนี้ ขาวอยู่กับน้ำเงิน นะครับ ขาวอยู่กับสีไหนก็ช่างขอให้สีนั้นนะครับต้องหมุนกลับไปหาหน้าเดียวกับที่มีแกนของเขานะครับอย่างชิ้นนี้น้ำเงิน อยู่ในแกนน้ำเงินพอดีนะครับก็เล่นเก็บสีขาว วิธีเก็บก็คือสีขาวอยู่ตอนนี้อยู่ซ้ายมือนะครับ ให้หมุนนะครับซ้ายขึ้น นะครับบน ขวา แบบนี้นะครับแล้วก็เก็บขาวลงไป โอเคแล้วเราก็ไปดูชิ้นต่อไปขาวอยู่ไหนอีกนะครับ อันนี้ขาวอยู่ด้านบนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เราก็ทำการเก็บ เหมือนเดิมครับ ให้สังเกตอย่างนี้ก็ได้ครับ ข้างล่างมันยังว่างอีก2ชิ้นนะครับ ในกรณีที่ขาวอยู่ด้านบนนะครับให้หันให้หมุน ขาวให้ตรงกับช่องว่างด้านล่าง นี่นะครับ ให้จินตนาการครับว่าขาวถ้ามันทะลุลงมาปุ๊บปุ๊บมันก็จะมาโผล่ตรงนี้แบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็ทำการ หมุนนะครับให้ขาวที่อยู่ด้านบนเนี่ยพลิกไปอยู่ด้านหลัง แบบนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันจะอยู่ด้านหลังละ เราต้องหมุนให้มาอยู่ข้างหน้า นี่นะครับ เราเก็บ ชิ้นขาวนี้ลงไปก่อน แล้วคราวนี้ก็มาไล่เก็บขาวเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับขาวอยู่กับสีไหนให้เอาสีนั้นหันไปหาแกน แบบนี้นะครับอันนี้ขาวติดกับแดงก็หันแดงมาอยู่ตรง หน้าเดียวกับแกนแดงนะครับ แล้วก็ทำการเก็บสีขาว ตอนนี้ขาวอยู่ขวามือนะครับก็ให้หมุนเป็นขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง นะครับ โอเคต่อไปก็ตามเก็บเหมือนเดิมครับขาวอยู่ติดกับสีอะไรขาวอยู่ติดกับสีน้ำเงิน หันน้ำเงินให้มาอยู่หน้าเดียวกับแกนน้ำเงิน หันให้มาอยู่หน้าเดียวกับแกนน้ำเงินนะครับ นี่อยู่หน้าเดียวกันละ เหมือนเดิมครับเก็บขาว ตอนนี้ขาวก็เต็มเห็นไหมครับขาวเราเต็มแล้ว แล้วก็จะทำให้แถวที่1ด้านล่างเต็มไปด้วยเห็นไหมครับ โอเคเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะครับเราจะมาทำการ เก็บแถวกลาง นะครับอันนี้คือแถวที่2แถวกลางนะครับ วิธีเก็บแถวกลางก็คือให้เราดูชิ้นกลางของแถวบนนะครับ ชิ้นกลางของแถวบนคืออย่างนี้นะครับนี่ชิ้นกลางนะครับนี่แถวบนนะครับชิ้นกลาง อันนี้ก็ แถวบนชิ้นกลาง อันนี้ก็แถวบนชิ้นกลางนะครับ เงื่อนไขคือ เล่นชิ้นกลางโดยชิ้นนั้นต้องไม่มีสีเหลืองนะครับ อย่างกรณีอย่างนี้อันนี้เล่นได้นะครับ ส้มน้ำเงินไม่มีเหลืองเล่นได้ส้มแดงน้ำเงินไม่มีเหลืองเล่นได้ แดงเหลืองอันนี้เล่นไม่ได้นะครับ น้ำเงินเหลืองอันนี้ก็เล่นไม่ได้โอเคเดี๋ยวเริ่มเลย เก็บ อันนี้ก่อนละกันนะครับ ส้มน้ำเงินเราก็ ให้ดูสีข้างบนนะครับน้ำเงิน ให้อยู่ฝั่งให้มันไปอยู่ตรงข้ามกับแกนน้ำเงิน น้ำเงินด้านบนนะครับแกนน้ำเงินอยู่ไหนแกนน้ำเงินอยู่นี่ หมุนให้มันอยู่ตรงข้ามกัน เห็นไหมครับตอนนี้ตรงข้ามกัน แล้วหัน ด้านแกนมาไว้ขวามือนะครับ แล้วก็พลิกขาวขึ้นมาเล่น นะครับ หมุนบนซ้ายเป็นหนึ่งครั้งแล้วก็เก็บขาวลงไป แล้วทีนี้ก็ มาไล่เก็บน้ำเงินขาวเหมือนเดิมจากขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับยังจำได้ไหม โอเคน้ำเงินอยู่ที่ไหนให้เอาน้ำเงินไปตรงกับ แกนน้ำเงินนะครับหาน้ำเงิน นี่นะครับ ตรงกันแล้วปุ๊บขาวอยู่ด้านไหนเก็บขาวไป แบบนี้นะครับ โอเคลงไปแล้ว1ชิ้นคราวนี้เราก็หาชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปที่เล่นได้ก็คือแดงเขียว นะครับ สังเกตแดงด้านบนต้องอยู่ยังไงครับอยู่จำได้ไหมอยู่ตรงข้ามกับ แกนแดงนะครับหมุนให้มันอยู่ตรงข้ามกัน แบบนี้นะครับตรงข้ามกัน แล้วก็เหมือนเดิมครับ ดันขาวขึ้นมา เก็บลงไปแล้วก็ไล่เก็บสี นะครับเอาแดงให้อยู่กับแกนแดง แบบนี้นะครับ เก็บขาว โอเคแล้วเรามาดูมีชิ้นไหนเล่นได้อีก นี่นะครับ แดงน้ำเงินเล่นได้หันน้ำเงินให้อยู่ตรงข้ามกับแกนน้ำเงิน ให้อยู่ตรงข้าม นี่นะครับแกนน้ำเงิน นี่ตรงข้าม แล้วก็ทำขั้นตอนเดิมครับ พลิกขาวขึ้นมาเก็บลงไปแล้วก็ไล่เก็บเอาน้ำเงินไปอยู่แกนน้ำเงิน เก็บขาว นะครับ โอเคแล้วมาดูมีชิ้นไหนเล่นได้อีกชิ้นนี้นะครับ ส้มน้ำเงิน ส้มอยู่ข้างบนให้ส้มอยู่ตรงข้ามกับแกนส้ม นี่นะครับอยู่ตรงข้ามกันพอดี เก็บเหมือนเดิม นี่นะครับ โอเคแล้วเรามาดูมีชิ้นกลางชิ้นไหนยังเล่นได้อีกอันนี้ติดสีเหลืองไม่มีเล่นไม่ได้นะครับ อันนี้ ส้มมีเหลืองเล่นไม่ได้แล้ว น้ำเงินเหลืองเล่นไม่ได้โอเค เราต้องมาเล่น ในกรณีที่ไม่มีชิ้นไหนเล่นได้แล้วนะครับให้มาดูแถวกลาง งัดชิ้นกลางไปเล่นหนึ่งชิ้นก็คือ สมมุติเราจะชิ้นนี้นะครับก็พลิกขึ้นไป แล้วตบไปซ้ายทีนึงเก็บลงมา โอเคแล้วก็ เหมือนเดิมครับเก็บเขียว แล้วคราวนี้เราก็มาดูว่ามีชิ้นไหนที่ไม่มีสีเหลืองนี่นะครับเราก็จะมีชิ้นที่ได้เล่นได้ขึ้นมาหนึ่งละ เหมือนเดิมครับหัน สีเขียวให้ไปอยู่ตรงข้ามกับแกนสีเขียว แบบนี้นะครับ เอาแกนมาไว้ทางขวามือ พลิกขาวขึ้นมานะครับ แล้วก็ไล่เก็บเขียวเหมือนเดิม มีชิ้นไหนเล่นได้อีกไหม ข้างบน ไม่มีแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเล่นชิ้นนี้เพราะว่าข้างบนไม่มีให้เราเล่นละต้องงัดออกไปเล่นชิ้นหนึ่ง ทำขั้นตอนเดิมครับ แดงอยู่ไหนเอาไปพลิกไปหาแกนของมันนะครับเก็บขาว อันนี้เขียวให้อยู่ตรงข้ามกับแกนเขียว นะครับแล้วก็พลิกเก็บ เขียวเหมือนเดิม ทำแบบนี้นะครับซ้ำไปซ้ำมาวนไปเรื่อยๆตอนนี้มีชิ้นนี้เล่นได้นะครับ เอาไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิม นะครับงัดขึ้นมาเก็บลงไป ทำแบบนี้ครับวนไปเรื่อยๆเจอชิ้นไหนเล่นได้เล่นชิ้นไหนเล่นไม่ได้งัดขึ้นมาเล่นนะครับ น้ำเงินอยู่ตรงข้ามแกนน้ำเงิน น้ำเงินแดงเอาแดงไปอยู่ตรงข้ามแกนแดง นี่นะครับ แถวกลางเราก็จะเต็ม นะครับ พอแถวกลางเต็มเสร็จแล้วเนี่ย คราวนี้ต้องมาเล่น สีเหลืองข้างบนนะครับให้เป็นรูปกากบาทให้ได้นะครับ มันก็จะมีสูตรของมัน นะครับให้เพื่อนๆนะครับพยายามหมุนหามุม ให้มันเป็นตัว L แบบนี้นะครับ พอเป็นตัว L แบบนี้ปุ๊บ ให้พลิกขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วใช้สูตรนะครับ สูตรก็คือจดไว้เลยนะครับเพื่อนๆขวาลงแบบนี้นะครับ บนขวา ด้านหน้าด้านหน้าคืออย่างนี้นะครับด้านหน้าทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ ด้านบนไปทางซ้าย นะครับแล้วก็ด้านหน้าตามเข็มนาฬิกา ขวาด้านขวานี่นะครับหมุนขวาขึ้น ปุ๊บ ด้านบนเห็นไหมครับเป็นกากบาทแล้ว พอเป็นกากบาทปุ๊บให้เพื่อนๆสังเกตนะครับไอ้อย่างเงี้ยเขาจะเรียก ที่เขาเรียกกันตอนนี้ว่าเป็นแบบเหมือนปลาตะเพียนนะครับหันในหัวปลาเนี่ยให้อยู่ทางด้านซ้ายมือเรา แบบนี้นะครับ แล้วสังเกตด้านล่าง ถ้าเมื่อไหร่ มีไอ้สีเหลืองโผล่มาตรงนี้ด้วยเนี่ย มันจะทำอีกสูตรหนึ่งได้นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่มีก็ไม่เป็นไรเราใช้สูตรแบบนี้ครับจดไว้อีกนะครับ ให้หมุนนะครับ ขวาขึ้นนะครับ บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย บนซ้ายขวาลง นะครับเสร็จปุ๊บเหมือนเดิมครับหันดูให้หัวปลามาอยู่ทางด้านซ้ายมือเรา ปึ๊บเห็นไหมครับหัวปลาอยู่ซ้ายมือตอนนี้มี ชิ้นเหลืองๆนี่โผล่ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ หันไอ้แบบนี้นะครับทำแบบนี้ให้ได้นะครับเป็นรูปปลาหัวปลาอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็มีจุดเหลืองๆแบบนี้นะครับ ใช้สูตรเมื่อกี้เหมือนเดิมครับอีกครั้งหนึ่ง ขวาขึ้น บน ซ้ายขวาลงบน ซ้ายขวาขึ้น บนซ้ายบนซ้าย ขวาลง เห็นไหมครับสีเหลืองจะเต็ม พอสีเหลืองเต็มเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆดู ว่ามีหน้าไหนเต็มบ้าง โอเคตอนนี้หน้าสีส้ม เต็มนะครับ ให้หัน หน้าสีส้มมาทางขวามือนะครับแล้วก็พลิกสีขาว เข้าหาตัวเรา นะครับสีขาวเข้าหาตัวนะครับ แล้ว ใช้สูตร ขาวเข้าหาตัวนะครับ ใช้สูตรตามนี้นะครับ ขวา ขึ้นขวา ขึ้นนะครับล่างขวาล่างขวา ขวาขึ้น บน ซ้าย ขวาลง ล่าง ขวาล่างขวา ขวา ขึ้น บน ขวา ขวา ขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนสีให้ไปตรงกับหน้าของมัน โอเคพอเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีแบบหน้าเต็ม1อันนะครับนี่คือเต็ม9ชิ้นนะครับแล้วก็จะมีไอชิ้นประมาณนี้ที่เหมือน ขาดไปชิ้นหนึ่งขาดไปชิ้นหนึ่งของแต่ละหน้านะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันเอาสี ที่เต็มนะครับสีอะไรก็ได้ถ้ามันเต็มหันเข้าหาขวามือเรา นะครับ แล้วก็ลองมองอีกทีหนึ่ง เสร็จปุ๊บ เรา เอาขาว ลงไปด้านล่าง แบบนี้นะครับขาวลงข้างล่าง แล้วเล่นชิ้น หลังนี้นะครับที่เราเรียกว่าหลังนะครับ ให้หมุนนะครับหลัง หลัง2ครั้งนะครับ เราพลิกดู ว่า ข้างหลังเป็นสีอะไรตอนนี้หลังเป็นสีส้มนะครับเรามามองดู นี่นะครับมีสีส้มเอาสีส้มหมุนให้ตรงกับแกนสีส้ม เอาสีส้มหมุนให้ตรงกับแกนสีส้มนะครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ ให้หมุนขวาขึ้น ซ้ายขึ้น นะครับแล้วก็หลังซ้าย2ทีนะครับหลังซ้ายหลังซ้ายนะครับแล้วก็หมุนขวาลง ซ้ายลง นะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ย คราวนี้ก็หมุนสีกลับให้ไปอยู่ในโซนของมัน เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับครบ6อัน6สี6ด้าน นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะทำตามแล้วเข้าใจนะครับ เหมือนที่บอกไว้นะครับผมไม่ได้เก่งผมไม่ได้ทำเร็ว ผมธรรมดาเลยนะครับเพียงแต่ว่า พอทำได้ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ แล้วก็พยายามทำช้าๆ เพื่อนๆจะได้เข้าใจและทำตามทันนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับกับการทำไม่ได้สักที โอเค ยังไงก็ ไปลองทำกันดูนะครับปรับสปีดเอาเองนะครับ เอาไปต่อยอดกันเอาเอง โอเคคลิปนี้ก็ จบนะครับแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับกับเพื่อนๆที่ ทำไม่ได้ ก็น่าจะทำได้แล้วล่ะคราวนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หลังจากดูเสร็จอย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปนะครับโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ